สวัสดีครับ เดี๋ยวเดินไปดูอาหารการกินตรงนี้ก่อนครับผม
นี่ครับไปแล้วไปแล้ว <laughs> นี่ครับผม ก็สวัสดีครับอยู่กับพ่วงซิ่งวิ่งข้ามแดนนะผม ก็มาเจอพี่ตี้นะครับผม แกมานครพนม แกค้างเสร็จละแกก็ได้แผงแล้วครับ แล้วผมยังไม่ไปไหนเลย4 คืนละ เดี๋ยวขับขึ้นนี่แม่งเลย เอาปะ เอาปะทุกคน เดี๋ยวขับขึ้นตรงนี้แป๊บนึง ไม่รู้จะขึ้นได้ไหม โอเค ขึ้นได้เฉย นะครับ โอเค ผมยังไม่ใช้แบต GoPro เลย นะครับผม เดี๋ยวเราไปตีมาแป๊บนึงครับผมเดี๋ยวพูดคุยกันเล่นๆนะครับ ก็โอเคผมนี่ก็รถพี่ตี้นะครับ นี่เลย แกตันหาไปหัวแชร์นะครับผมแกก็มานี่ ริมโขงนะครับ แกมาซ่อนอะไรไว้ตรงนี้แหละ มีกล่องเบียร์ลาวด้วยนะครับผม นี่เลย รถพิตตี้นะครับผม จากตรงนี้เลย เดี๋ยว ถ่ายรูปปกก่อนแป๊บนึง เครื่อง iPhone ผมชาร์จแบตนะครับ โอเค ไม่รู้พิตตี้ไปซื้ออะไรอยู่ร้านค้าครับ ร้อนมากเลย กี่องศาไม่รู้ โอเค เดี๋ยวรอให้พี่ตี้มาก่อนไม่ค่อยถ่ายอีกนะครับผมเก็บแบตไว้แบตเหลือ 12% เอง ซื้อ กับแก้มอีกแล้ว โอ้
<laughs> วันพักผ่อนครับก่อนเดินทางกลับลงใต้นะครับ ก็มานั่งชิลอยู่ที่สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่3ก่อนนะครับ
นี่ครับ ก็ฝากกดติดตามช่อง TikTok พี่ตี้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมขึ้นให้ตรงนี้เลยทุกคน ผมก็ยังไม่ข้ามเหมือนกัน พี่ตี้มาพี่เขาจะไปแล้วเนี่ย
ก็จริงๆต้องเตรียมตัวลงแล้วล่ะครับ เพราะว่าได้แผงเข้าแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ไป พักก่อน1วันครับ
นะครับผมสายยาวนะครับ
ครับ
สายผลไม้ นี่ครับบรรยากาศประมาณนี้
ใครมานครพนมมาชมบรรยากาศดีๆใต้สะพานได้นะครับ ก็ ถือเก้าอี้แคมป์ตัวหนึ่งมานะครับ ก็ได้รับบรรยากาศดีๆที่นี่เลยครับ
ตรงนี้ก็ซิดเบ็ดได้นะทุกคน ไม่ใช่ว่าจะซิดไม่ได้นะครับ ปกติที่ประจำผมจะอยู่ตรงนู้นเลยทุกคน ตรง จุดชมวิว นะครับผม ตรงนี้ก็ทำได้เหมือนกัน หรือว่าไปสีอาสามาปูเรียนแพรกเรียนใดนะครับนี่เด้อโมนี้นี่แก้ว ใต้สะพานก็จะประมาณนี้ นี่ก็รถกระทิงแดงที่มาพร้อมกันกับผม วันก่อน ผมออกจากกระทิงแดงทุ่มหนึ่งมาถึงนี่ตี 2คันนี้มาถึงสายๆนะครับ ตามไม่ทัน เหยียบไปแล้วคอย4 คืน เดี๋ยวผมขอพูดคุยกับพี่ตี้ก่อนนะครับผม นานๆเจอกันทีนะครับ ปกติ เจอกันแต่ในไลฟ์นะครับ อยู่ใน TikTok นะครับผม ก็ป่วนช่องคนอื่นบ้าง พี่นนท์บ้าง พี่นัทบ้างนะครับผม ไม่รู้จะอยู่ช่องใครนะครับ ช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปต้องขออภัยนะครับผม ผมขับรถมือเดียวไม่รู้ผมจะเอาคลิปมือไหน ตัดต่อคลิปนะครับ
ลองไปดูข้างล่างดีกว่า
นี่เลยพี่ตี้จะไปดูเลยข้างล่าง <laughs> ขอติดตามชีวิตพี่ตี้หน่อยนะผมวันหนึ่ง ติดตามชีวิตว่าแกทำอะไรบ้าง
เดี๋ยว
<laughs>
มาต่อไปนะ มาที่ใต้สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่3นะครับ ก็เดี๋ยวจะต้องเตรียมเบ็ดมาด้วยนะ เผื่อได้เมนูดีๆนะครับ
เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวจะพาพี่ตี้มา ตรงนี้เลยครับ
อะไรนะฮะ คือ แม่นะ
แม่ ผมเกิดมาไม่เคยลองกินติงแบร์เลยทุกคน ยังไม่เคยกินเลยนะ ไม่รู้ว่ารสชาติเป็นยังไง
แต่ว่า ด้วย
นะครับ
ชีวิตรถบรรทุกพวกเราครับ มันจะเข้าไปในลานปิ้งแบ้เนี่ยจะเข้าไปยากหน่อยนิดนึง
ตรงนู้น
มันข้ามรถ มันห้ามนะ ห้ามรถหัวลากหรือห้ามรถบรรทุกเข้าไปนะครับ
เนี่ยบรรยากาศก็ ลมเย็นดีนะ เพราะว่าอยู่ใกล้น้ำนะครับ ก็ผมยังไม่ได้ข้าม น่าจะข้ามพรุ่งนี้นะผม เดี๋ยวเจอกันคลิปอีกทีพรุ่งนี้ เดี๋ยวคลิปนี้ขอแบบติดตามชีวิต คนดังนะครับ <laughs> โอ้บรรยากาศยังได้เลยทุกคน เหมือนฝนจะตกเลย ผมว่าตกแน่นอนคืนนี้
ใช่เลยไม่ล้างรถแล้วนะครับ ต่อไปจะลงใต้ไม่ล้างรถแล้วนะ ก็ถ้าล้างรถทีไรก็เหมือนเป็นวิธีเรียกฝนนะครับ ตกทุกที
นี่ผมว่าผมจะล้างผมก็ไม่ล้างแล้ว ดูสภาพ โอ้โห ไม่น่ารอดเลยทุกคน ก็โอเค เดี๋ยวผมขอ พักกล้องแป๊บนึงแบต GoPro เหลืออยู่ประมาณ 7% นะครับลืมชาร์จแบตไว้นะครับผมเดี๋ยวเก็บแบตไว้ เดี๋ยวขอคุยกับเดินเล่นแล้วก็กับพี่ตี้ก่อนโอเค ไป ก็โอเคครับผม แล้วก็ พี่ตี้ก็จะอำลาแล้วนะ หอบ
เตรียม กลับแล้วครับ
กลับลาไม่รู้จะกลับจริงหรือเปล่ารอบนี้นะ ไป ส่วนเราก็จะเข้าร้านมาใส่ เข้าร้านนะฮะนี่ก็บริการพี่ตี้นะครับผม บริการที่ไม่มีเงินเดือนอ่ะ
ไปรถเนี่ย นึกว่ารถเหลืองหรือรถเขียวแล้วรถคันนี้เนี่ย
หนักเลย โอ้ไปแล้วครับรถวินวินไปแล้ว นี่ไปแล้ว เดี๋ยว
ว่าคุณครูไม่รับงานเลย
นี่รถพิตี้รถอย่างเลี่ยมเลยทุกคน คนเลี่ยมอ่ะ นี่กระทะอย่างเลี่ยมเลยนะครับผม กระทะโคตรเลี่ยมอ่ะ นี่ขนาดยังไม่ล้างรถนะ ยังขนาดนี้เลย
ไม่ล้าง
ถ้าล้างรถแล้วจะขนาด
เที่ยวนี้ไม่ล้างเลยครับเพราะว่ารู้เลยว่าตอนเดินทางกลับน่าจะฝนตก
ไม่รอดแน่นอน
โอเค
โอเคเดี๋ยวผมไปถ่ายคลิปให้ตรงนู้นนะครับผมไป นี่มาแล้วผมพี่ตีไปแล้ว ไปแล้วนะครับผม โอเค เจอกันนะผมนี่ไปแล้ว ก็นะบอกไปนะพี่ชาย เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผมโอเค เดี๋ยวคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ พ่วงซิ่งวิ่งข้ามแดนด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ